ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง OnePong นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก ตอนที่ หกสิบเก้า นะครับ โดยที่คอนเทนต์หลักของคลิปนี้เนี่ยเราจะเน้นสุ่มตั๋วม่วงอย่างเดียวเลย ก็คือผมมีตั๋วม่วงเนี่ยการันตีค้างไว้จากโอ้โหตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละ แต่มันนานมากแล้วผมไม่ได้สุ่มมานานมาก ผมมีโควต้าค้างไว้ที่ ยี่สิบทับแปดสิบ แล้วตอนนี้เนี่ยเกมมีการเพิ่มหินกิโลกิโลมา แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนถัดไปเนี่ยตัวละครใหม่นะครับ อันนี้อิงจากตารางที่ร้าน CookieLand ทำมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวละครกระบองเหล็ก UR วี สอง นะครับ ก็คือกระบองเหล็ก วี สี่ นั่นแหละพูดง่ายๆ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันก็ต้องใช้ตัว เอส เอส อาร์ Plus ในการปลดค่าพลังและผมยังไม่มีลูกแก้วเมทัลแบตใน ไอ ดี เลยปะวะ <laughs> ก็เช็คก่อน ใช่ใช่ใช่ไม่มีนะครับ ไม่มี ฉะนั้นเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวตัวจากต่อจากเมทัลแบตเนี่ยมันจะเป็นตัวกิโลกิโล แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยกังวลว่าเอ้ยแล้วเราจะหากิโลกิโลจากไหน แล้วเกมก็เออเอาตัวหินกิโลกิโลเนี่ย หิน เอส เอส อาร์ Plus เนี่ยเข้ามาในนี้เลย และผมก็ยังอยากได้ราชาทะเลลึกอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมมีตั๋วเยอะมาก สองร้อยห้าสิบสอง ใบ อ่ะแน่นอนแหละ เราสุ่ม หกสิบ ใบแน่เพื่อเอาการันตี แปดสิบ ในรอบแรก แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะกดเพิ่มอีกประมาณนึงนะครับ ประมาณนึงแล้วแต่อารมณ์ผมว่าเราจะเอาได้ขนาดไหน แต่คือผมกดเยอะไปผมก็มีติด limit อยู่ดีนะ เพราะว่าในตัวกิจกรรมเทศกาลคาร์นิวอลเนี่ย มันก็จะมีการแลกตัวหินนะครับ ซึ่งจะมีดาร์กชายจักรพรรดิเด็กอะตอมิก ซึ่งพวกนี้เรามีหมดแล้ว เราไม่มีดาร์กชาย แต่คำถามคือกิจกรรมนี้มันแจกให้มาแค่อันเดียว และแบบผมไม่ได้มีหิน เอส เอส อาร์ Plus อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมมีอยู่สามก้อน แล้วก็มีอันนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลย แล้วก็ผมมีจากตรงไหนวะ ไม่น่ามีแล้วปะ สามก้อนแล้วก็ เออ ผมจะไม่มีแล้วปะ มีแค่เท่านี้ <laughs> มีแค่เท่านี้ แล้วก็มีจากอ่ะเดี๋ยวเราจะมีโอกาสสุ่มได้ระหว่างทางใช่ไหมครับ แล้วก็ผมมีคริสตัลแรกเนี่ยผมแลกแลกโอ้โหแลกไม่ได้เลย มีสามสามอัน คือผมขาดหินพัฒนาหนักมาก และผมก็เอาหินพัฒนาจากตรงเนี้ยใช้แล้ว เนี่ยที่มันแจกตอนกิโลกิโลอ่ะผมใช้ไปแล้ว แล้วปลดคอกิโลกิโลไป ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าผมได้ลูกแก้วมาก่อนนะ ไม่ว่าจะอาดักชายได้แลกจากอันนั้น ตัวกระบองเหล็ก หรือตัวกิโลกิโลเนี่ย ยังไงผมก็ไม่พอ เพราะตัวที่เราอยากทำมันมีตั้งสามตัว แต่เรา หินพัฒนาผมมีแค่นั้นฉะนั้นเราต้องลั่นเรื่อยๆเพื่อเอาหินพัฒนามาประมาณหนึ่งก่อนเราก็ดูว่าเอ้ยเราจะสวิชเปลี่ยนมันอะเป็นตัวหินพัฒนาอะไรบ้างแล้วก็ที่เหลือไปรอลุ้นตามกิจกรรมที่เกมเขาเอามาเรื่อยๆตามระยะระยะว่าเอ้ยมันเป็นกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้ได้หินนั้นหินนี้แต่คงเวลามันมีกิจกรรมมาทีอ่ะผมว่าเต็มที่เราก็ได้ไม่เกินสองก้อนหรอกตอนหนึ่งกิจฉะนั้นเนี่ยเราใช้เยอะมาก เราใช้เยอะมากนะครับมา let's go เอาเคลียร์หกสิบใบแรกก่อนนะครับ เออโอ้ผมยังไม่ได้เลือกเอ้าเวน ไม่ทันละ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ตกใจโอเค ดิสขอพรรอบแรกผมผมก็ยังอยากได้หมาเฝ้าบ้านอยู่นะเผื่อได้ Watch Dog แต่เราจะเอาเป็นกระบองเหล็กอย่างน้อยเดือนหน้าได้ใช้มาก่อนนะครับแต่กระบองเหล็กผมอาจจะเอาแค่พาสหนึ่งนะเออประหยัดตังค์นะครับประหยัดประหยัดประหยัด ถ้าพาสสองทุกตัวก็ไม่ไหวนะครับผมเออกาโร่กับ กาโร่กับไอตัวโซนเนี่ยมันติดกันสองตัวแล้วอ่ะพักบ้างนะพักบ้าง มา เมทัลแบตเมทัลแบตกระบองเหล็กกระบองเหล็ก มาเถอะพี่ชาย ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอู้เห็นโบลอสโบลอสไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่น นะครับเอาไม่มีประโยชน์เลยดีกว่า ห้าสิบแล้วครับ ต้องรอแปดสิบใช่ไหมถึงจะรอลุ้นนะผมไม่ได้สุ่มนานมากอันนี้ ปึ๊บ จัดมาครับ ส่วนเรื่องว่าทำไมพี่ถึงสุ่มตัวม่วงเลยพี่ไม่ดองแล้วก็ผมอธิบายข้อมูลในคลิปที่แล้วไปแล้วว่าเอ้ยข้อมูล final ที่เราได้มาเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับเออและอันนี้มันสุ่มทีหนึ่งมาได้พิสตันม่วงสิบใบป่ะขอดูหน่อยดิ ไม่ทันได้สังเกตเลยรอบนี้คือรอบการันตีป่ะใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ อ๋อนี่ไงสิบใบได้สิบอันฉะนั้นเนี่ย เออเราก็น่าจะแลกได้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ อืมอืมแต่โอ้ใช้เยอะอยู่ดีนะร้อยใบคือได้หินพัฒนาหนึ่งก้อนแลกได้ แลกได้จำกัดด้วยนะต่อเดือนอะมารอบนี้ครับพรเฮ้ยกระตุกกระตุกอย่างนี้ออกที่เราไม่มีวะเนี่ย ถ้าถ้าไม่ดุดเลยขอ Watch Dog หรือเอ้ยโอ้ Watch Dog ไหมโอ้ ตัวอะไรวะโอ้โหอ่ะแฟชไม่มีไม่ได้ใช้ โอ้โห หลุดเลทตึงๆ แล้วเรายังเลือกได้อยู่ไหมเลือกได้อยู่นะอ๋อถ้ามันไม่ออกมันยังไม่นับเอาวะ อีกแปดสิบใบ <sighs> โก้ อยากได้หินพัฒนาเยอะๆลูกแก้วอ่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็คือสมมติถ้าผมไม่ได้กระบองเดือนนี้เดือนหน้าเราก็ซัดก็ได้ไงแล้วเราก็ไปทำดาร์กชายก่อนฉะนั้นผมอยากได้หินพัฒนามากกว่าตอนนี้ขอพัฒนาสาธุหินพัฒนานะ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  ไม่ไหนวะอุ้ยโอ้มาแล้วครับโอ้ย เท่ากับว่าหมดรอบแล้วแต่อีกหกสิบแล้วจะการันตีอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมตั้งใจจะกดประมาณหนึ่งอยู่แล้วฉะนั้นลุยต่อครับเอาให้ถึงแปดสิบรอบสองเท่ากับว่าเรากดไปหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับในคลิปนี้หนึ่งร้อยสี่สิบตัวม่วงนะครับตัวม่วงแพงนะครับมูลค่าใบหนึ่งนี่น้องๆตัวดำเลยนะครับหุ้ย ไม่ใช่น้องๆเราผมว่ามันเท่ากันเลยนะใกล้กันเลยอันนี้คือของอะไรวะ เมื่อกี้คือของปีศาจปีศาจก็ต้องเกโลแต่เราต้องการฮีโร่มากกว่าเพราะว่ามีเมทัลแบกกับดักชายใช้แปดกิโลใช้สี่ ต้องการของฮีโร่มากกว่า นะครับผมกลัวจะปีศาจล้นเกินสี่อะดินี่คือจุดที่เรากังวลนะครับขอหิน ลูกแก้วหินหินพัฒนาเยอะๆลูกแก้วไม่ต้องเยอะโชว์ไปสองสองอันในหนึ่งชุดอ่ะ อุ้ยอุ้ยกระบองเหล็กเอ้ยไม่ใช่กระบองเหล็กเด็กเด็กผมมีแล้วนะครับ เด็กผมมีแล้วอ่ะอีกสามสิบรอบนะครับสามสิบรอบ เจ๊ชะแม่ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด มาไหมมาไหมมาไหมเออ เลยยี่สิบรอบครับ มาเฮ้อโอ้แล้วรอบแปดสิบนี่คือแบบมันไม่มีล็อกแล้วไงมันเป็นไปได้หมด Watch Dog เกิด Watch Dog ก็ได้หมาเฝ้าบ้านอ่ะผมแบบคาใจกับมันมากนะแต่ถ้าดีสุดนะผมจะได้ จริงๆราชาทะเลก็อยากทำนะครับบอกตรงว่าถ้าได้ราชาก่อนเกโรผมจะทำราชาก่อนมา พี วี อี หน่อยเพราะตอนนี้ทีม พี วี อี แบบผมกากมากไม่มีราชาราชามันเก่งมากนะ พี วี อี อ่ะเอออติสองรอบอะครับมาไหมราชา ราชาไหมรอบนี้ไอ้นี่คือรอบการันตีนะราชาไหมเฮ้ยโอ้ซอมบี้มีแล้ว โอ้โห แซดเลยว่ะ อ๋อนี่ผมผมลืมเมื่อกี้เมื่อกี้นึกอยู่ระหว่างพูดแล้วว่าเอ้ยมันมีอีกช่องทางหนึ่งแต่ผมลืมพูดไป ก็คือเดี๋ยวจะมีจากตรงนี้นะครับ อัญเชิญมีรางวัลตรงนี้เราก็จะได้อีกอันนึง ตอนที่อัดคลิปนี้เดือนนี้ผมยังไม่ได้สุ่มเดี๋ยวเราจะได้ตรงนี้ มาอีกอันหนึ่งนะครับ กลายเป็นกระบองเหรอ ยังไม่ปลดแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อว่าผมอาจจะปลดตัวโอ้ก็ไม่มีตัวอะไรปลดมาใช้ก่อนมาวะใน list เนี้ย ฟีนิกซ์เหรอ ทีมฟีนิกซ์ก็น่าสนใจนะเพราะว่าตอนนี้ทีมปีศาจผมแบบตอกต่อยมากเลยว่ะ แต่ไม่ดิคือผมทำไปผมก็สู้ พวก part สองอย่างคุณอีซี่แมนหรือคุณไอเอลหรือคุณมู่หลานอะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าด้วงเรามัน ชะตามันรันทดนะครับมันไม่สิทธิ์จะไปแตะ part สอง หรือว่าจะลองสุ่มเล่นๆดีวะ ผมเสียวเสียวแม่งออกลูกแก้วโซนิกอะดิ <laughs> หรือไปรอโอ้ไม่ได้นี่หว่ากลางเดือนนี้ฮีโร่ ต้นเดือนหน้าก็ฮีโร่ โอ้โห เออว่ะ แล้วแป๊บนึงนะผมดูตารางก่อนดูตารางของร้าน CookieLand ก่อนนะครับ ตารางเนี่ย โหถ้าผมไม่สุ่มตอนนี้ด้วงผมจะไม่ได้เกิดแล้วนะ กว่าผมจะได้เป็นสุ่มปีศาจทีคือมกราเลยอ่ะ มกราเลยนะครับเกโลกิโลแล้วเกโลกิโลอาจจะเหลือก็ได้ โอ้ยตัดสินใจยากอะเนี่ย คือด้วงอ่ะเราแบบแม่งคาใจมาตั้งแต่ตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วถูกต้องไหมว่าแบบแม่ง part หนึ่งแม่งสู้คนอื่นไม่ได้เลยว่ะ แป๊บนึงผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมคิดก่อน ใจเสียงในหัวมันกำลังตีกันอยู่ ซ้ายมือ ฝั่งเสียงคนดีก็บอกเฮ้ยซันนี่ไม่ต้องจัดหรอกประหยัดก็ได้ไปรอตอนกิโลกิโลก็ได้จะได้ประหยัดไงไหน you บอกว่าประหยัดไงไอ้ฝั่งที่อยากได้บอกเฮ้ยมึงโอ้โหไอดีมึงตึงขนาดนี้ด้วงมึงยังแค่ part หนึ่งเนี่ยโอ้ยมึงโดนดูถูกที่มันโดนเหยียดหยามยันโอ้ยันยันยันเลิกเล่นน่ะ อ่าเจจริงๆดูถูกดูถูกไม่ซีเรียสหรอกมันเรื่องของคนอื่นเขาไม่แคร์นะครับแต่แบบมันก็ทีมมันก็เก่งขึ้นนะเว้ยซันนี่ you จะได้เป็นแชมป์ทั้งฮีโร่และปีศาจ แต่ก็ไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นแชมป์ปีศาจนั่นไง แม่งเอ้ยเสียงแม่งตีกันอีกดอกหนึ่ง แป๊บนึงนะผมแป๊บนึง ผมมีประเด็นคาใจนิดหน่อยก็คือฟินิกแมนฟินิกแมน ฟินิกตัวนี้เนี่ยมันชุบ ถ้ามันเรียกกะถ้าด้วงซัดมา ชุบมามันก็โดนด้วงซัดอยู่ดีป่ะวะมันก็ไม่มีประโยชน์ป่ะวะมันจะมีประโยชน์ตอนคอกิโลกิโลไง หรือว่า เดือนหน้าเนี่ยคือตอนนี้ผมมีหินฟินิกแมนสองอัน ถ้าเดือนหน้าผมเลือกหินฟินิกแมนอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่เดือนหน้าหรอกไปเดือนกิโลกิโลก็ได้ และช่างแม่งกิโลอัพพลัง แต่เอาฟินิก part สองมาเนี่ย ก็น่าสนใจนะ แต่มันจะใช้เนี้ยเยอะมากนะพี่ชาย แต่ทำได้ แต่ถ้าเราจะใช้เจ็ดก้อน <laughs> เราต้องข้ามกระบองด้วยมั้งนะดักต้องกระบองดักชายอะผมต้องตัดออกสักอันหนึ่งอะสักตัวหนึ่งอะ เอ้ยเอ้ยอันนี้ไว้ก่อนมันไกลเออเอาพี่ด้วงก่อน <sighs> แต่คือผมเข้าใจนะว่าเพื่อนๆก็อาจจะมีบางส่วนที่หงุดหงิดแต่คือคุณดูด้วงผมตอนนี้ดิ คือด้วงอันนี้คือด้วงเป็นเซตที่ผมจะไปใส่ให้กระบองถ้ากระบองมาด้วงผมจะไม่มีของใส่แล้ว กระบับก็แบบก็ลงกงเก้งมากอ่ะก็ลงกงเก้งมากนะครับ กราฟพิเศษคุณดูดิผมแบบปลดดาวหมดเลยอ่ะ กราฟบัฟผมไม่ใส่เลยนะครับเนี่ยตัวเปล่าๆเลย จำเป็นต้องเล่นด้วงหรอวะแต่คือ ถ้า ถ้าผมไม่ทำด้วงเนี่ยที่ปีศาจผมไม่เหลืออะไรเลยนะครับ <laughs> คือแบบโกเคสึก็ไม่ได้แบก เกียโรก็ไม่ใช่กว่าจะได้เกิดก็คือโบลอสแล้วผมต้องทนเล่นด้วงง่อยๆแบบนี้ไปอีกนานเลยวะเนี่ย เฮ้ย โอกาสมันโอกาสมัน <sighs> เสียงในหัวมันตีกัน เสียงในหัวมันตีอยู่ว่า ไม่น่าไปเปิดเจอตู้โซนิกเลยว่ะแม่งเอ้ย ตัวดำมันก็แพงซะด้วยดิไม่ใช่ถูกๆอ่ะ คือถ้าผมเหลือรอบแล้วมันการันตีแล้วมันได้อ่ะผมไม่ติดอะไรเลยเว้ยผมกลัวอย่างเดียวเลยนะ คือถ้ามันสุ่มสามสิบใบได้หินปีศาจเนี่ย ผมไม่ติดอะไรเลย ผมติดอยู่อย่างเดียวเสียไม่ออกลูกแก้ว เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมเช็คกิจกรรมเกมก่อน เผื่อผมไปรอลุ้นนี่ก็ดีกว่า ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมที่ เอ่อขอดูก่อนนะ One Punch One Punch เนี่ย กิจกรรมเดือนสิบเอ็ดเนี่ยจะมีวันที่ วันที่เก้า วันที่เก้าถึงสิบแปดเป็นกิจกรรมร้านทำเค้กบิงโก แล้วก็วันที่สิบกิจกรรมล่าสมบัติเหรอ กิจกรรมล่าสมบัติเนี่ยผมไม่รู้เป็นยังไงลืมไปแล้วมันจะมีหินพัฒนาให้เราป่าวะแต่กิจกรรมจำเค้กผมจำได้ว่าคุ้นๆเหมือนว่าจะมีหินพัฒนาป่าวะ ฉะนั้นเดี๋ยวเอางี้ผม final แล้วเดี๋ยวพี่ด้วงผมไปรอวันที่เก้าเลยเดี๋ยวไปดูกิจกรรมเค้กก่อนแล้วตอนนั้นเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าเราเอายังไงกับพี่ด้วง พี่ด้วง จริงๆนะผมน่าจะสุ่มตั้งแต่ในคลิปตอนที่เป็นตู้ด้วงมาเลยเนาะตอนนั้นไม่รู้อ่ะเออก็ว่าพลาดไปแล้วแต่ไม่แน่นะกิจกรรมเค้กอาจจะมาหินพัฒนาให้ผมทำด้วงก็ได้นะอาจจะ แม่งก็เสียตังค์อยู่ดีแหละแต่แม่งก็ไม่รู้ราคาด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้น ในตอนนั้นนะประมาณนี้ผมยับยั้งเสียงในหัวได้แล้วนะครับฝั่งดีชนะอยู่ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ